เราต้องรู้จัก ซาบซึ้งขอบคุณได้ในทุกสิ่งที่ปรากฏขึ้นในชีวิตของเรา เพราะว่าสิ่งนั้นจะคงอยู่ในชีวิตของเราตราบนานเท่าที่เรา เห็นคุณค่าของการปรากฏของผู้คนในชีวิตของเรา และซาบซึ้งขอบคุณได้ต่อทุกการปรากฏขึ้น เราเป็นผู้ที่สร้างการดึงดูดทุกสรรพสิ่งทุกผู้คนทุกสถานการณ์เข้ามาในชีวิตของเราด้วยตัวเราเอง ผ่านช่องทางเดินพลังงานคือวิธีคิดของเรา วิธีที่เรารู้สึกต่อทุกสถานการณ์ที่ปรากฏ เพราะฉะนั้นเราคือผู้สร้างทุกการปรากฏขึ้นในชีวิตของเราเอง หากเราไม่ซาบซึ้งขอบคุณต่อการปรากฏของสรรพสิ่งใดๆ สิ่งนั้นจะจากเราไปในที่สุด และหากเรายังพร่ำบ่น ไม่ดีถึงสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา ไม่ได้เห็นสิ่งที่ดีที่อยู่รอบตัวเรา แต่กลับว่าตำหนิหาเจอแต่จุดที่ไม่ดี เจอแต่สิ่งที่ไม่ดีในตัวคน เราเจอแต่สิ่งที่ไม่ดีในสิ่งของที่เรามี หากเราเป็นแบบนี้ ความรู้สึกที่ไม่ดีจะเป็นตัวทำลาย ความสัมพันธ์ที่ดีที่ใช้เชื่อมโยงระหว่างตัวเรากับสิ่งต่างๆรอบตัวเรา ส่งผลให้เมื่อความสัมพันธ์ถูกทำลายลง การเชื่อมโยงจึงไม่มี สิ่งนั้นจึงจากเราไป คนที่ดีที่ปรากฏขึ้นในชีวิตของเรา เขาก็จะจากเราไป หรือโอกาสที่ดีต่างๆที่ปรากฏขึ้นในชีวิตของเรา ก็จะจากเราไปในที่สุด เพราะเราไม่ได้เห็นค่าของสิ่งที่ปรากฏขึ้นของคนดีๆที่ปรากฏขึ้นในชีวิตของเรา และกลับส่งพลังงานลบไปเชื่อมโยงผ่านการพูดทำลาย คิดลบทำลาย หรือพร่ำบ่นติเตียน ไม่ชื่นชมกับสิ่งที่มีอยู่ ทั้งๆที่เราเป็นคนสร้างการปรากฏขึ้นและการดึงดูด ด้วยตัวเราเอง เราจะซาบซึ้งขอบคุณได้ต่อเมื่อ การมองเห็นของเราจะต้องมองเห็นแบบเก็บทองคำ เก็บทองคำที่ซ่อนอยู่ในทุกสถานการณ์ เก็บทองคำที่ซ่อนอยู่ในทุกผู้คนที่อยู่ในชีวิตของเรา มองเห็นข้อดีในทุกสิ่งที่ปรากฏขึ้นในชีวิตของเราได้ เราจึงจะรู้สึกซาบซึ้งขอบคุณต่อทุกการปรากฏ และทุกครั้งเมื่อเรารู้สึกซาบซึ้งขอบคุณ ความรู้สึกดีๆในใจจะสะสมขึ้นในหัวใจของเรา จะทำให้เรารู้สึกเราดีพอ เรามีมากพอ เราโชคดีที่เราได้รับสิ่งดีๆ ได้เห็นการปรากฏดีๆของทุกสิ่งทุกอย่าง เราจะมีความสุข เราจะไม่รู้สึกขาด เราจะไม่รู้สึกว่าตัวเองโชคร้ายหรือว่าโชคไม่ดีที่ไม่มีหรือไม่ได้รับ เราจะรู้สึกว่าเราโชคดีที่เรามี เราได้รับสิ่งดีๆในชีวิต และความรู้สึกโชคดีนี้เองที่จะเป็นตัวสร้างการดึงดูดให้เราได้รับสิ่งที่ดี ในระดับความรู้สึกดีที่เรามีมากขึ้นและมากขึ้นอีก และ ยังส่งผลให้สิ่งดีๆยังคงปรากฏขึ้นในชีวิตของเรา
Audio Jungle.
เพราะฉะนั้นเพื่อการรักษาสิ่งที่ดี โอกาสที่ดี ชีวิตที่ดี ให้อยู่ในชีวิตของเราได้ต่อไป ให้เราต้องรู้จักขอบคุณ ซาบซึ้งต่อการปรากฏขึ้นของสรรพสิ่งในชีวิตของเราได้ และความรู้สึกดีนี้เองจะเป็นตัวที่สร้างความเหลือเฟือและความสุขให้เกิดขึ้นในชีวิตของเราได้ในที่สุด Vivian The Wisdom Queen
Audio Jungle.